สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หวานมาอยู่ที่ป่ากระเทียมอีกแล้วค่ะ มาช่วยหวานเก็บกระเทียมหน่อยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ข้างหลังนี้ก็คือกระเทียมป่าหมดเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ เราไปเก็บกระเทียมป่ากันจ้า
มายามใดก็สะออนคักสะออนแน่จ้าพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บกระเทียมซอยหวานแหน่จ้า มีแค่ปีละเทื่อจ้าทุกคน มามาจ้า มาซอยกันเก็บกระเทียมจ้า
กระเทียมป่าทางนี้เริ่มจะออกดอกแล้วค่ะทุกคน
เบิ่งแหน่จ้าทุกคน ของฟรีจากธรรมชาติจ้า มีปีละครั้งค่ะ ต้องมา เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็จะหมดแล้วค่ะ ปีละครั้งต้องมาเก็บค่ะ ฝรั่งก็มาเก็บหลายคนอยู่จ้ามื้อนี้ หวานก็เห็นฝรั่งเขาเอาถุงมาเก็บหลายคนเลยจ้ามื้อนี้ กระเทียมป่าใหญ่คักจ้า พื้นที่กว้างคัก เก็บจั่งใดก็เก็บบ่เบิดดอกจ้า มันหลายแฮงจ้า แต่มักเข้ามาจอบอยู่เรื่อยๆ จ้าทุกคน เพราะว่ามาย่างเล่นนำ แล้วก็เก็บพอไปกินจ้า หวานก็บ่ได้เก็บไปเผื่อไว้กินโดนๆ คือเขาเจ้าจ้า เพราะว่ามันก็แบบว่าถ้าเราคิดอยากก็มาเก็บเอาโลดแหมจ้า เนาะจ้า เพราะว่าหวานก็คิดว่าหวานอยากกินสดๆ แหมจ้า มันมีปีละเทื่อก็มาเก็บ คันมันเบิดแล้วก็เบิดไปจั่งซี้น่ะนะจ้า คันเราเก็บไปแช่ไว้ในช่องฟรีซช่องหยัง มันก็อาจจะแบบ กลิ่นมันก็จะแบบเพี้ยนไปน่ะแหมจ้า หวานก็เลยบ่เก็บไปไว้คือเพิ่น แบบว่าถ้าเกิดเราอยากกินเราก็มาเก็บเอาโลดน่ะนะจ้า เพราะว่ามันก็บ่ไกลจากบ้านจ้า แต่ว่าคันไผอยากเก็บไปไว้กินโดนๆ ก็ได้คือกันจ้า ก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้า มักไผมักมันจ้า ดอกอิหยังน้อนี่จ้า อยู่ใกล้ๆ รางรถไฟ สีขาวๆ งามเนาะจ้า แม่นดอกเชอร์รี่บ่จ้า